กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Uma MusumePretty Derby ครับ โดยคลิปนี้เราจะมารีวิวม้ายักษ์ของพวกเราเองครับผม Hishi Akebono นะครับนะตัวละครตัวนี้มีจุดเด่นยังไงบ้าง ควรเปิดหรือไม่นะครับนะและถ้าเกิดการใช้งานนะครับผมนะสามารถเอาไปทำ skill สืบได้หรือเปล่าคลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังกันนะครับ ว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ โดยอย่างแรกครับผมนะตัวของน้อง Hishi Akebono ครับผมนะขึ้นชื่อว่าเป็นม้าที่ตัวใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับนะอ่าแล้วก็แน่นอนครับผมเห็นตัวใหญ่แบบนี้ครับ แต่น้องแกดันเป็นม้าวิ่งสั้นนะครับนะก็เลยทำให้น้องแกเนี่ยก็เป็นอะไรที่จะเป็นอะไรที่ฮามากครับผมเพราะว่าถ้ามันจะมีในส่วนของตัว speeder นะครับผมในส่วนของสนามสนามระยะสั้นกับสนามไม้ครับผมก็คือนิชิโนะฟาวเวอร์เองครับนะซึ่งนิชิโนะฟาวเวอร์ก็เป็นม้าที่ตัวเล็กมากนะครับนะทำให้เวลา Hishi Akebono ครับผมปะทะกับนิชิโนะฟาวเวอร์ก็เป็นอะไรที่ฮามากครับผมเพราะว่าม้ายักษ์วิ่งคู่กับม้าแคระนะครับนะอ่ะมาดูกันครับผมในส่วนของ stat ต่างๆกันบ้างนะครับนะตัวของน้องนะครับผม Hishi Akebono ครับมีในส่วนของ power bonus ในส่วนของ power นะครับผมใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ค่าการ์ด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นม้าที่ได้ในส่วนของ stat ในส่วนของพลังใจที่ฮึดสู้เต็มที่เลยครับนะที่เหลือก็แค่ต้องไปปรับในส่วนของค่า speed ครับผมส่วน stamina เนี่ยสนามสั้นเราไม่ได้ใช้เยอะอยู่แล้วนะครับนะดังนั้นเราก็แค่โฟกัสในส่วนของค่า speed กับค่าความรู้ได้นะครับนะก็สามารถเล่นคู่ในส่วนของการเล่นบุกกัดได้นะครับนะเพียงอาจจะต้องเน้นในส่วนของค่า speed เยอะนิดนึง มาดูในส่วนของตัวสนามที่น้องแกวิ่งได้กันบ้างนะครับนะสนามหญ้า A สนามดิน F นะครับผมระยะสั้น A ระยะไม B ระยะกลาง F นะครับผมระยะไกล G ครับสไตล์การวิ่งครับผม Front Runner นะครับผมนะ B นะครับผม Pace A Lazy แล้วก็ R N G นะครับนะพูดง่ายคือตัวของฮิชิอาเคโบโนะครับนะจะเป็นม้าวิ่งสนามหญ้านะครับผมนะที่เล่นในส่วนของระยะ สั้นนะครับผมนะกับระยะใหม่เป็นหลักครับส่วนสไตล์การวิ่งจริงจังก็จะเน้นในส่วนของการวิ่ง pace เป็นที่ตั้งนะ มาดูในส่วนของตัว ulti skill กันบ้างนะครับนะ ulti skill ของตัว Hishi Akebono นะครับนะก็อย่างแรกเลยก็คือในช่วงของระยะสนามครับผม สี่สิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือประมาณช่วงกลางสนาม น้องแกอยู่ในตำแหน่งครับผมนะสามถึงตำแหน่งที่ห้านะครับผมแล้วก็มี เอช พี ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็จะทำให้น้องแกติดในส่วนของค่า speed นะครับผมและก็ค่าในส่วนอัตราการเร่งในเวลาพร้อมกันเลยครับก็รวมๆดูแล้วเนี่ยเป็น skill ที่ถือว่าใช้งานได้ดีนะก็ใช้งานง่ายครับรวมๆแล้วนะครับนะเพียงแต่ว่ามันเป็น skill ที่เหมือนกับการชิงตำแหน่งช่วงกลางสนามมากกว่าไม่ใช่ในส่วนของ skill ที่จะเอามาในเรื่องของการปิดเกมนะครับ ก็รวมๆแล้วไม่ดีแต่ก็ไม่แย่นะครับนะเพราะว่ามันจะทำให้เราสามารถคุมตำแหน่งช่วงกลางสนามได้ดีเช่นเดียวกัน มาดูในส่วนของ skill ต่างๆครับผมเนี่ยที่ตัวของน้อง Hishi Akebono มีบ้างนะครับ อย่างแรกครับผมก็คือ Sunny Day ครับผมวิ่งในส่วนของแดดดี้นะครับผมนะไฮเดนครับผม skill อ่า recovery ครับผม stamina ช่วงกลางสนาม skill สับล่างนะครับผมนะช่วงกลางสนามของสายวิ่งสั้นนะครับนะแล้วก็ต่อมาครับผม skill ที่มาจากการอัพ potential นะครับอันแรกจะเป็นในส่วนของ skill เร่ง speed ครับผมนะตอนอ่าช่วงกลางสนามครับผมเมื่อติดบล็อกนะครับนะก็เป็น skill ที่ถือว่าใช้งานได้โอเคระดับหนึ่งนะ ต่อมานะครับผมนะก็เป็น skill สับล่างนะครับผมนะของกลางสนามของสายวิ่งสั้น แล้วก็ตามด้วยส่วนของ skill นะครับผมนะลด speed ครับนะช่วงต้นเกมนะครับผมของสายวิ่งสั้น และสุดท้ายก็เป็น skill กูเมนครับผมนะเป็น skill recovery stamina นะครับของสาย pace ครับเพียงแต่ว่าน้องแกวิ่งสั้นนะครับนะก็อาจจะค่อนข้างจะใช้งานยากนะอาจจะไปใช้ในส่วนของตัวสนามใหม่ก็ได้อันนี้แล้วแต่ครับ ในส่วนของตัวอีเวนต์ครับนะก็จะมีอีเวนต์ในเรื่องของการ skill recovery ครับผม stamina ช่วงกลางสนามครับผมของสาย pace ครับและก็ skill เร่ง speed ครับผมนะช่วงท้ายสนามนะครับผมนะของสนามสั้นนะครับนะก็รวมๆแล้วเนี่ยก็มี skill ที่เรียกว่ามี skill ที่น่าใช้กับ skill ไม่น่าใช้ปนๆกันไปนะครับนะก็อาจจะเป็นในส่วนของกูเมนเนี่ยก็ถามว่าน่าใช้ไหมอืมถ้าเอาไปเล่นในส่วนของสนามวิ่งใหม่ผมว่าน่าจะน่าสนใจนะแต่วิ่งสั้นผมคิดว่า stamina น่าจะพออยู่แล้วนะอืม ตัวน้องอาเคโบโนะครับผมนะในส่วนของสนามฝึกเนี่ยค่อนข้างจะฝึกง่ายเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าสนามที่เราจะเจอเนี่ยก็มีแต่สนามสั้นกับสนามไม่นะครับนะแต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เราเก็บ เอฟ ซี ยากพอสมควรนะเพราะว่า เอฟ ซี ของน้องแกครับนะก็ต้องได้จากการฝึกในส่วนของสนามสั้นกับสนามใหม่ก็เลยเก็บค่อนข้างจะถือว่าน้อยนะในส่วนของช่วงการฝึกแรกครับผมไม่ค่อยมีอะไรมากมายให้เราเก็บในส่วนของ เอฟ ซี อย่างเดียวนะครับนะให้เก็บให้ค่อยครบในส่วนของตัว หมื่น ก็ถ้าเกิดเราเคลียร์ในส่วนของพวกสนาม จี วัน ปีแรกครับนะได้มันก็จะเก็บไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับนะแล้วก็บ้าครับผมในส่วนของสนาม Sprinter นะครับผมอันนี้ก็เป็นสนามที่เราจะได้ เอฟ ซี เยอะอยู่ถ้าเกิดเราเคลียร์ในส่วนของสนามนี้ได้นะครับนะเราก็จะได้ เอฟ ซี ที่เยอะขึ้นตามไปด้วยนะแล้วก็ต่อมาครับผมก็จะมีแค่ในส่วนของสนามสั้นกับสนามไม้ครับนะก็เลยทำให้ตัวของน้องแกค่อนข้างจะชิวๆในเรื่องของการแข่งเลยก็ว่าได้นะครับนะรวมๆก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของตัวน้องแกไม่มีในส่วนของตัว Secret Event นะครับนะก็เลยทำให้น้องแกก็ไม่มีในส่วนของการพูดถึงอะไรมากมายนะครับนะมาสรุปกันนิดนึงครับผมในส่วนของการใช้งานน้องอาเคโบโนะกันหน่อยดีกว่านะครับนะจุดเด่นของน้องแกมีอะไรบ้างครับผมอย่างแรกก็น่าจะเป็นในเรื่องของอ่า skill สืบทอดครับผมที่ค่อนข้างจะถือว่าอ่ากลางๆนะครับผมใช้งานดีสืบทอดได้โอเคนะครับนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นตัว top skill อะไรมากมายในส่วนของการสืบทอดครับผมโบนัสเป็นในส่วนของสาย power กับสาย guts ก็เลยทำให้น้องแกจะเป็นในส่วนของการที่ทุ่มพลังช่วงการเกมถึงท้ายเกมมากกว่าแต่ก็ได้การที่ speed ไม่มีโบนัสเลยเนี่ยก็แปลว่าเราต้องอัดในส่วนค่า speed น้องแกขึ้นมานิดนึงนะ หากจะสรุปง่ายๆสั้นๆครับผมนะก็สังกัดม้าสายอวยครับนะถ้าเกิดใครที่ขาดแคลนในส่วนของม้าวิ่งสั้นนะครับนะใช้แค่บักชินแอร์กรุ๊ปแล้วก็คิงเฮโร่แล้วก็ก็สามารถเอาน้องแกครับผมไปปั้นแล้วก็ใส่ในส่วนของทีมวิ่งสั้นได้นะครับนะเพราะว่าตัวของน้องแกก็เป็นม้าวิ่งสั้นที่ค่อนข้างจะถือว่าขาดแคลนในส่วนของตัวเกมเลยก็ว่าได้ รวมถึงในส่วนของการที่ใครมีคาเรนจังครับผมก็สามารถใช้คาเรนจังแทนตัวของน้องแกได้เช่นเดียวกันนะเอาจริงต้องบอกว่าคาเรนจังมุมมองผมเนี่ยเก่งกว่าน้องแกอีกซะด้วยซ้ำนะในส่วนของม้าวิ่งสั้นอืมโอเคครับนะวันนี้ก็ขอสรุปเพียงเท่านี้ในส่วนของการรีวิวน้อง Hishi Akebono นะครับวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าหากชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ